ถ้าจะพูดถึงเรื่องความบันเทิงของคนสมัยก่อนยุคที่ยังไม่มีไฟฟ้า หนึ่งในนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ จะเป็น เครื่องเล่นแผ่นเสียง แต่ว่า เครื่องเล่นแผ่นเสียง นี้จะเป็น ก็คนมีกระตังหน่อยนะครับ ถึง จะซื้อเครื่องเล่นแผ่นเสียงนี้ได้อาจจะแพงมาก เครื่องเล่นแผ่นเสียงนี้ผมได้มาก็ จะประมาณเข็มมันไม่มีนะครับ ที่ผมมาทำนี่เข็มคือ ผมจะใช้เข็มเข็มเย็บผ้า เข็มสอยผ้าแล้วครับ มาทำ ดูว่าความดังมันจะดังขนาดไหน แล้วก็ทดสอบแล้วแผ่นแผ่นรุ่นใหม่ ที่อ่อนๆแบบนี้ จะแตกต่างกันนะครับ แผ่นสมัย สมัยใหม่ที่เล่นกับเครื่อง ที่เป็นไฟฟ้าที่เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่เป็นไฟฟ้ามันจะอ่อน มาลองเสียงแล้วมันมันไม่ดังนะครับ พวกนี้ก่อนที่เราจะจะเล่นแผ่นเสียงเราก็ จะต้องหมุนลานมาก่อนนะครับ อันนี้เป็นตัวล็อกไม่ให้ลานมันหมุนตามนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะตึงมือเป็น เครื่องระบบไขลานนะครับ พอตึงมือแล้วเราก็ใส่แผ่นเสียง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า แผ่นเสียงรุ่นใหม่กับรุ่นเก่าอันไหนมันจะ ดังเสียงออกมายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาปล่อยดูนะครับ อันนี้ไม่เป็นเสียงเพลงนะครับ เพราะว่านี้เป็น แผ่นเสียงรุ่นใหม่ จะได้ยินแต่เสียง เข็มถูกับแผ่นเสียงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแผ่นขี้ข้างดูนะครับ แผ่นขี้ข้างกับแผ่นรุ่นใหม่ จะแตกต่างกันนะครับ สำหรับแข็งแผ่นขี้ข้างนี้จะแข็งมาก ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะร่องเสียงมาทำมาหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับ หรือถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแผ่นขี้ข้างดูนะครับ ว่าเสียงมันจะออกมายังไง นี่ก็จะมีเสียง ออกมานิดนึงนะครับเป็นเสียงดนตรี หรือถ้าใครมีความรู้เรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะผมได้มาก็ได้มาแบบคนชอบใจรัก มีอะไรก็ช่วยแนะนำบอกด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม อยากให้รีวิวของเก่าอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ